ประเด็นศึกษาที่ได้จากการดูหนังช่วงนี้นะคะ ข้อ 1 วิทยุสื่อสารเหมาะกับงานฉุกเฉิน เพราะว่ามันไม่มีสาย ไม่มี cell site ไม่ต้องหมุนหมายเลข ไม่ต้องรอคู่สาย มันก็ได้ยินพร้อมๆกันทุกๆคน ข้อ 2 ไล่ตามเส้นทางของสัญญาณ จะหาแหล่งกำเนิดสัญญาณได้ ถึงไม่มีสายก็หาได้ค่ะ ข้อ 3 การซ่อมบำรุงโดยไม่บอกใครเนี่ย เวลามีปัญหาก็ไม่มีใครจะช่วยเราได้ เพราะไม่มีใครรู้ ถ้าเกิดเรากำลังซ่อมสายไฟ อุปกรณ์ที่มีไฟฟ้าแรงสูงอยู่บน tower อย่างเงี้ย มีคนเดินเข้ามาในห้องวิทยุเรา เห็นว่า อ้าว ทำไมวันนี้ห้องไฟดับ อ้อ สวิตช์ดับอยู่ ก็เลยไปช่วยเราเปิดสวิตช์ ไม่อยากนึกถึงว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเลย ข้อ 4 การเอาเรื่องอันตรายมาล้อเล่น อันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าพอเกิดเรื่องจริงๆ เราขอความช่วยเหลือ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเรา อันนี้อันตรายจริงๆเลยนะคะ ข้อ 5 กล้ามเนื้อมือของคนเราจะกำเมื่อถูกไฟดูด ถ้าเราใช้หลังมือแตะ เกิดมีไฟฟ้ามันก็จะกระตุกแล้วเราก็จะหลุดออกมาได้ แต่ถ้าเราเอามือกำอย่างที่ดร.แกรนต์กำไว้อย่างนั้นเนี่ย ถ้ามีไฟฟ้าก็จะถูกดูดติดอยู่ตรงนั้นเลย ข้อ 6 การใช้ทั้งสองมือจับสายไฟ มือข้างหนึ่งกับมืออีกข้างหนึ่งจะมีแรงดันไฟฟ้าที่ไม่เท่ากัน ไฟฟ้าก็จะไหลเวียนผ่านตัวช่วงอกนี่แหละ ไปยังมืออีกข้างหนึ่ง ก็ผ่านหัวใจพอดีเลย ข้อ 7 ไฟดูด ไม่ผลัก ถ้ามีไฟฟ้าอยู่ในสายไฟไม่มีทางที่เราจะกระเด็นลงมา ข้อ 8 เราควรจะฝึกการทำ CPR เพื่อช่วยชีวิตในยามฉุกเฉิน แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักก็ต้องระวัง เพราะว่าเคยมีคนที่เข้าหัวใจวายเสียชีวิต แต่ว่าพวกญาติๆโทษว่าเป็นเพราะว่ามีคนไปกดหน้าอกก็เลยตาย ข้อ 9 ข้อนี้ตรงตามกาลามสูตรเลย คืออย่าเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์แล้ว แม้ว่าดร.แกรนท์เข้าใกล้สายไฟแรงสูง แล้วก็ไม่มีอาการขนลุกขนพอง ไม่มีอาการผมชี้ผมตั้งนะคะ ถึงแม้ว่าไฟเตือนจะไม่ขึ้น แต่ดร.แกรนท์ก็ยังคงขว้างไม้ใส่สายไฟ เพื่อทดสอบให้แน่ใจจริงๆว่าไม่มีไฟฟ้า อันนี้เป็นข้อดีที่เราควรจะเอาเป็นตัวอย่าง ข้อ 10 ไม่ว่าจะดูน่าเชื่อถือยังไง ก็ควรจะพิจารณาให้ดีก่อน อย่าคล้อยตามอะไรง่ายๆ อย่างเช่นการที่เราดูหนังในช่วงนี้ ถ้ามีใครเลียนแบบในการทดสอบสายไฟโดยใช้มือสองมือจับอย่างดร.แกรนท์ ก็มีโอกาสถึงชีวิตได้ ประโยชน์ของคลื่นวิทยุหลักๆมี2ด้าน คือใช้เพื่อควบคุมบังคับสิ่งต่างๆ และก็ใช้เพื่อการสื่อสาร ตัวอย่างเช่นรีโมททีวี เครื่องบินบังคับด้วยวิทยุ เรดาร์ หรือดาวเทียม สำหรับการสื่อสารก็แบ่งเป็น2พวก คือการส่งข่าวสารไปสู่มวลชนกลุ่มใหญ่ๆ และการสื่อสารแบบที่เราสามารถตอบโต้กันได้ ในการใช้คลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสาร ฝรั่งบอกว่ามันจะให้ประโยชน์ 4 ประการ หรือ C3I ก็คือการสื่อสาร การสั่งการ การควบคุม และก็การข่าว ความถี่ 100 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไป สัญญาณจะเดินทางเป็นเส้นตรง สายอากาศที่อยู่เตี้ยๆ จะส่งสัญญาณได้ไม่ไกล เพราะว่าถูกส่วนโค้งของโลกบัง แต่ว่ามันสามารถยิงทะลุท้องฟ้าออกไปนอกโลกได้สถานีสูงๆจะสามารถรับสัญญาณได้จากไกลๆ ก็เคยได้ยินสถานีสูงๆเขาบ่น โอ้ยไม่ฟังกันเลย บี้กันเละไปหมด ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นกลุ่มคนในพื้นที่ 2-3 กลุ่มเขาคุยกัน เขาใช้กำลังส่งน้อยๆ สายอากาศเล็กๆ ก็ต่างคนต่างคุย ไม่มีใครกวนใครสักหน่อย แต่เพื่อนที่อยู่สถานีสูงๆเนี่ยบังเอิญไปรับเขาได้ก็รับได้ทุกคนพร้อมๆกัน ก็เลยรู้สึกว่าเขาบี้กันไปบี้กันมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครฟังใคร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้สถานีสูงรับสัญญาณของเราด้วยความถี่หนึ่ง แล้วก็ทวนสัญญาณของเราไปออกอีกความถี่หนึ่ง ก็จะทำให้เราสามารถใช้วิทยุมือถือสายอากาศยางคุยกันได้ไกลๆโดยไม่ต้องลงทุน แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า repeater เนี่ยมันไม่ใช่ฟ้าประทานมาให้กรรมการสมาคมชมรมประจำจังหวัดของเรา เขาเสียสละลงทุนควักกระเป๋า สร้างแล้วก็ดูแลรักษา ให้เรามีโอกาสได้ใช้ ก็สนับสนุนเขาหน่อยนะคะ และอย่าลืมว่าระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยสัพเพเหระกันสองคนนั้น มีคนอีกเพียบเลยที่กำลังฟังเราอยู่ หรือทนฟังเราอยู่ คุณไม่รู้หรอกค่ะว่ามีใครบ้างที่แอบ standby ฟังความถี่นี้อยู่ ถ้ารู้แล้วจะหนาวขอบอกระหว่างที่เรากดคีย์คุยกันผ่าน repeater คนอื่นก็จะเข้ามาใช้ไม่ได้ สมมุติว่ามีรถชนกัน มีผู้บาดเจ็บอยู่ด้านโน้น มีรถพยาบาลอยู่ด้านนี้ เขาจะประสานงานหรือเขาจะถามทางกันก็ไม่ได้ ยิ่งปัจจุบันเรามีระบบเชื่อมโยงสัญญาณอื่นๆ อย่างเช่น Echolink ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสัญญาณของเราผ่านเข้าระบบอินเทอร์เน็ต ไปออกได้ทุกหนทุกแห่งที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงเรากดคีย์จีบสาวอยู่หน้าบ้านแท้ๆ เมียหลวงที่สุรินทร์ เมียน้อยที่ลำปาง กิ๊กหลวงที่นราธิวาส กิ๊กน้อยที่มอนเตเนโกร <laughs> ได้ยินแล้วหมดเลย ทรัพยากรความถี่มีจำกัด มันจำกัดได้ยังไง มันมีตั้งล้านล้านเฮิร์ตซ์ คือไม่ว่ามันจะมีมากแค่ไหน ถ้าเป็นความถี่เดียวกัน ที่เดียวกัน เวลาเดียวกัน มันก็ใช้ได้ทีละคนเท่านั้นเอง ความถี่วิทยุมีทั้งคุณค่าและทั้งราคา ลองดูตัวอย่างใกล้ๆตัว ปัจจุบันมีผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือประมาณ 70 ล้านคน เอาคิดแค่นาทีละ 1 บาท วันหนึ่งเฉลี่ยคนละสัก 60 นาที ลองคูณดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ค่าโฆษณาของโทรทัศน์เอาเฉลี่ยสักว่านาทีละ100,000 บาทก็พอ 24 ชั่วโมงก็ได้ 1,440 นาที บ้านเรามี 4 ช่องเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็คิดคร่าวๆว่าเป็นราคาของความถี่นะคะ และถ้าเราสามารถใช้ความถี่ช่วยชีวิตคนได้1คน มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าการใช้ความถี่วิทยุสมัครเล่นของเรา สามารถทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักบินอวกาศ มันจะมีมูลค่าสักเท่าไหร่ ในระหว่างที่เรากดคีย์วิทยุคุยกันเล่นๆ หรือบางคนร้องเพลงในความถี่ คุณอาจจะพลาดโอกาสในการช่วยชีวิตใครคนหนึ่ง หรือว่าทำให้เด็กคนหนึ่งไม่ได้เป็นนักบินอวกาศ หรืออีกหลายๆคนไม่ได้เป็นวิศวกร ความถี่มีค่าที่สุดเมื่อไหร่ ค่ะ เมื่อมันว่าง เพราะความถี่ที่ว่างถึงจะพร้อมใช้งานได้ ขอให้ถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่าเราจะใช้ความถี่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดได้อย่างไร เราจะใช้ Repeater หรือ Echolink ให้เป็นประโยชน์ที่สุดได้อย่างไร และสำคัญมากๆก็คือว่าความถี่ 145.800 ถึง 146.000 เป็นความถี่สำหรับติดต่อกับดาวเทียมเท่านั้น อย่าเห็นว่ามันเป็นความถี่ว่างและเข้ามาใช้งานนะคะ เพราะว่ามีดาวเทียมที่ผ่านประเทศเราชั่วโมงละหลายดวง ซึ่งสามารถรับเสียง QSO ของเราถ่ายทอดไปทั่วโลก ในระหว่างที่เรากดคีย์ใช้ความถี่นี้ เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้ยินเสียงจากสถานีอวกาศนานาชาติ หรือเราก็อาจจะไปรบกวนเพื่อนที่กำลังพยา